เกือบสิบคำเหมือนกันเนี่ยนะเสียงน้อยฮะ
อ่า
ห่างอ่ะ
เสียง อ่างเสียงเล็กนะครับ อ่างอ่างยาวนะครับ เกือบสิบคำนะครับ หนึ่งถึงสิบนะครับ นกต่อเก่านะลุง มันถ่ายขนอยู่ยังไม่ได้ไล่นะครับ เอาเร็วเร็ว นกต่อเก่านะครับ ดูขนกำลังหลอดเลย อันใดสนใจนะครับ เสียงเล็กอ่างสองกุก หนึ่งมั่งสองมั่งเนาะ ตัวนี้ นะครับ เสียงเล็กจี๊ดมากนะครับ หายากนะครับ สายภูเขาภูอ่าง ดูถ่ายขนครับ ต้องเอาไปรอนะครับ ใครสนใจนะครับ ถ้าขนเต็มก็เอาไปไล่เรือเองนะครับผม ดู ต้องถ่ายขนนะครับ ไม่สวย <laughs> แต่จวด อ่างทุกยกนะครับ อ่างยาวถึงสิบคำนะครับ
นี่ตัวนี้ออกมาพ้นเหรอ ไว้มันหมดพันเนี่ย
อืม ลุงอยู่กับเจ้าของเก่านี่เฉลยเยอะยังตัวเนี้ย ลุงได้ยินหรือเปล่า หูไม่ค่อยดีนะครับ ลุงเฉลยอยู่กับเจ้าของเดิมเยอะไหมตัวอ่างเสียงเล็กเนี่ย
โอ้ สัก มันหมดหมดเป็นร้อยหรอกหลักสิบหลายสิบ
หลักหลายสิบนะครับ นี่นะครับก็แปะแปะร้อยนะครับคุยคุยกันละ นี่นะครับดูนกมันถ่ายขนครับต้องเอาไปรอนะครับ นี่ตัวนี้ขนมัน
ยี่สิบ
ขนมันพร้อมมันก็คึกนะครับ นี่ผมให้ชม นะครับนี่นะครับดูขน โอ้นี่นะครับอ่างเสียงเล็กดูครับขนหลอดยังเต็มหน้าอยู่เลยท่านใดเอาไปก็เอาไป รอสักหน่อยนะครับผม นี่นะครับ
มีแต่
สองลุงสองกุกไม่เต็มใช่ไหม
สองปุกไม่เต็มไม่เต็ม
หนึ่งมั่งสองมั่งเนาะ ต้องเอาไปรอขนนะครับดูขนเต็มกรงเลยนะครับ ตัวนี้ถ่ายขนใหญ่นะครับนี่ ดูครับดูดู นี่นะครับอ้าวท่านใดสนใจนกอ่างเสียงเล็กนะครับอ่างตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบคำนะครับส่วนมากก็ยืนพื้นที่สี่ห้านะครับ ถ้าจวดๆดีๆสิบนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บเขาค่ายไว้ก่อนนะครับถ้ายังไม่มีท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ให้นะครับถ้าท่านใดอ่าใจเย็นหน่อยเอาไปรอขนนะครับโทรมาสอบถามได้เลย อ่าถ้าขนเต็มแล้วเอาไปไล่จวดได้เลยนะครับไปไล่เคาะสนิมได้เลยนะครับตัวนี้นกสามปีกว่านะครับ เสียงเล็กจี๊ดมากนะครับ โกโกโก้โกโกโก้เลยนะครับผม อ่างชัดเจนนะครับตัวนี้ มีคารมนะครับ อ่า แกเอามามันก็ถ่ายขนแกก็เลยยังไม่ได้ออกไปเทสนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนกมันจะนั่นนะครับนกมันถ่ายขน มันก็จะห่มผ้านะครับแต่ก็มันนกอย่างว่านะมัน อายุมันดีมันเก๋าหน่อยนะครับเป็นนกต่อเก่าครับจดมันก็คูอยู่นะครับ แต่จะให้มันไปเล่นมันไม่เต็มร้อยแน่นอนนะครับนกช่วงนี้นะครับนี่ดูครับขน เต็มกรงเลยนะครับ อ่าเอาคนที่ใจเย็นนะครับตัวนี้นะครับดูขน เดี๋ยวผมจะเอาเก็บไปเข้าค่ายก่อนนกอ่างนะครับหายากนะครับอ่างยาวๆนะครับผม อ่านะครับท่านใดสนใจก็ไม่ทำคลิปยาวนะครับก็ ประมาณนี้นะครับผม อ่ามีหนุนอ่างนะครับถ้าคารมถ้าขึ้นดีๆนะครับหนุนอ่างตัวนี้นะครับ ดูครับ อ่าตัวใหญ่นะครับแต่เสียงเล็ก <laughs> เป็นนกเสียงเล็กฮ้องนะครับเสียงจี๊ดๆเลยนะครับอ่าโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไปเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม อ่าท่านใดสนใจโทรสอบถามได้เลย นี่นะครับตอนนี้รับตัวมาถึงบ้านแล้วนะครับใส่กรงแขวนไว้ก็ ขันโยนเพราะมากนะครับ เจ้าอ่างตัวนี้นะครับ นกต่อเก่านะครับผม อ่างตั้งแต่ ห้าถึงสิบคำนะครับอยู่ที่ยกนะครับแต่อ่างทุกยกนะครับ เสียงเพราะมากนะครับ ลูกคอ ลูกคอนี่สุดยอดครับ รอเรือนะครับ รอเรือชัดเจน สองกุกนะครับไม่เต็มนะครับหนึ่งมั่งสองมั่งนะครับแต่จังหวะดีนะครับ โอ้โยนขึ้นนี่โห ติดหูมากนะครับเสียง